ผู้ชายติดเชื้อไวรัสขูดได้ไหมครับเขาเรียกว่าโรคอะไรครับโรคหงอนไก่เห็นไหมโรคงอนไก่เป็นงอนไก่ที่อวัยวะเพศเลยสมัยนี้เจอน้อยละพวกนั้นเนี่ยเป็นได้เพราะผู้ชายเป็นพาหะแพร่เชื้อนะครับแต่ไม่ติดต่อเพราะว่าอวัยวะเพศผู้ชายสะอาดอยู่ด้านนอกของผู้หญิงเนี่ยอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่หมักหมมเป็นติดติดเชื้อแล้วพอติดเชื้อนานๆก็กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นี่สําคัญนะครับเป็นอันดับที่2ในผู้หญิงไทยเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากเพศสัมพันธ์คุณาามีผู้ชย เอามาให้แล้วก็ไปติดเชือ้อพอติดเชื้อเสร็จก็เลยกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องก um ันมะเร็งปากป้องกันการติดเชื้อไวรัสหูโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกก็จะลดลงนะครับมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการสัมผัสทางเพศเนื่องจากเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหูแต่ส่วนน้อยเกิดจากสาเหตุอื่นนะครับนั่นคือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์เนื่องจากผ่านทางไวรัสหู human papilloma virus ต่อต่อมานะครับรังสีเมื่อไม่นานมานี้ที่เมืองฟูโคชิฟูโคชิมาใช่ไหมครับที่ญี่ปุ่นที่มีปัญหาซีนามิมีปัญหาแผ่นดินไหวแล้วก็มีปัญหารังสีรั่วไหลเนี่ยตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเป็นห่วงมากเพราะว่าอโอกาสที่คนเขาจะเป็นมะเร็งสูงมากเป็นมะเร็งได้ทุกชนิดถ้าโดนรังสีนะครับตอนนั้นที่เชอร์โนบิลที่โรงงานไฟฟ้าปรมาณูที่รัสเซียระเบิดทีม่มันตูมเนี่ย คนตายไปเยอะไอ้ที่ไม่ตายกลายเป็นมะเร็งเยอะแยะและอะไรและเหตุการณ์ที่คลาสสิกมากคือการทีอ่อเมริกาทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมานาง,งาซิทำให้อุบัติการเป็นมะเร็งของญี่ปุ่นเนี่ยที่กระจายคนที่รอดตายเป็นพันๆเท่าเลยทําให้มีปัญหาไอ้รังสีเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราไม่กลัวเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปสัมผัสสารรังสีใช่ไหมไม่ได้อยู่เป็นคณะกรรมการปราม l i a เพื่อสันติหรืออะไรแต่รังสีอะไรละ่ะที่เรากลัวใา่ไหมครับใกล้ตัวเราเลยโทรศัพท์ม,มือถือ ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นมะเร็งก็ปาใครเป็นไหมเป็นแล้วทำไมไม่ทิ้งไงใช้อยู่อะดำเป็นเลยครับเรายอมตายนะมะเร็งจะเป็นที่ไหนครับถ้าใช้โทรศัพท์มือถือถูกต้องแมงสมองตอนนี้เป็นเรื่องที่ฮือฮามากมีการศึกษา30กว่ารายงานเลยนะครับมีการศึกษาประมาณ10รายงานจากประเทศสวีเดนเนี่ยก็บอกว่าเป็นทาให้เป็นเป็นเนื้องอกสมองและเป็นมะเร็งได้แค่ไหนถึงเป็นใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเกิน10ปี มีใครใช้สะสมือถือเวลาครึ่งชั่วโมงเกิน10ปีไหมผมว่าผมก็เกินนะอาจารย์มนโนก็คงจะเกินเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสจะเป็นเนื้องอกและมะเร็งสมองได้แต่ก็คือว่าตรวมทั้งวันเนี่ยครับรวมทั้งวันแล้วทีนี้ทำไมทาไมออยอถึงไม่ถึงย,ยอมให้พวกเราใช้แหะก็เพราะว่าการศึกษา20กว่ารายงานบอกไม่เกี่ยวกันแถมบางรายงานบอกว่าป้องกันมะเร็งสมองด้วย ปรากฏไอ้ยี่สิบรายงานเนี่ยสปอนเซอร์คือบริษัทอินเตอร์โฟนเลยของเป็นบริษัทขายโทรศัพท์มือถือเป็นสปอนเซอร์ทําวิจัยอีกสิบรายงานที่บอกเป็นเนี่ยนอกจากไรเซบีเดนทําเองจะเชื่อใครข้อ,ขอมูลมารวมไปหมดก็บอกไม่เป็นไม่เสี่ยงเพราะฉะนั้นทําไงดีผมก็ไม่รู้ทาไงผมก็ไปใช้วิธีใช้บลูทูธนะครับใช้บลูทูธเล็กๆเ,เ,เนี่ยอันนี้นะก็ะไม่รู้จะป้องกันได้หรือว่าใช้บลูทูธป้องกันเพราะผมก็กลัวผมไม่อยากให้มาผ่าหัวผมตอนแก่แล้วมันในสมองนี่อันตรายนะครับถ้าเป็นเทน e, ได้ นั้นมีข้อมูลยืนยันในเปเปอร์ในงานวิจัย10กว่ารายงาน3 20บกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกว่าเกี่ยวข้องนะครับคือครึ่งชั่วโมงต่อวันเป็นเวลา10ปีแต่นี่ถ้าเราจะต่อสายอ,อ,อะไรอะ a l l talk หรือจะใช้ไอ,ไอ้บลูทูธนี่จะช่วยหรือเปล่าไม่ทราบไม่มีข้อมูลเพราะฉะนั้นเสี่ยงเองนะครับรังสีอันที่1นนะครับเป็นรังสีที่มาจากโทรศัพท์มือถือรังสีที่2ไฟฟ้าบ้านใครอยู่ใกล้สายไฟฟ้าใหญ่ๆบ้างครับมีไหมสายไฟฟ้าสูงๆมันมีไหม พอดีผมไปเลคเชอร์ที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ไปเจอพวกนี้เรียกว่าพวกฮอตไลน์เคยเห็นไหมก็ฮอตไลน์ก็เป็นคนที่ว่าเขาขึ้นไปปีนที่ไปเสาไฟฟ้าทํางานตัดต่อสายไฟโดยไม่ตัดสายไฟไฟเป็นแสนโวล์เลยเรียกมนุษย์ฮอตฮอตฮไลน์พวกนั้นเนี่ยเงินเดือนสูงมากเบิกค่ารักษาพยาบาลได้หมดแต่ว่าตายตายเกือบทุกปีตกมาตายคือ ทำไฟฟ้าโดยที่ไม่ให้บ้านเราเดือดร้อนคือเขายอมเสี่ยงพวกพวกเราไม่งั้นถ้าเราไปดับไฟเนี่ยบ้านเราไม่มีไฟใช้เข้ <c oughs> ไปตัดต่อสายไฟพวกมนุษย์ทอดล i n นะฮะน,นั้นพวกนั้นเนี่ยเขาโดนรังสีเยอะมากเพราะฉะนั้นครับทางทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จากัดว่าทํางานไดไไ้ไม่กี่ชั่วโมงที่เหลือให้ไปเที่ยวไม่งั้นจะโดนรังสีรังสีพวกนั้นทําให้เป็นมะเร็งหลายชนิดเช่นมะเร็งเม่เลือดขาวหรือมะเร็งอะไรต่างๆหลายอย่างเพราะฉะนั้นถ้าบ้านอยู่ใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงก็ควรจะมีความระวังรังสีอะไรที่เรากลัวเออไมโครเว ไมโครเวฟใช้ได้ไหมครับเป็นมะเร็งไหมครับไมโครเวฟเป็นไหมเป็นไหมเป็นไมไมโครเวฟเนี่ยมันมันเป็นรังสีซึ่งยังไม่มีข้อมูลว่าทําให้มีอันตรายแต่ว่าถ้าเราใช้ทุกวันใช้เยอะๆใช้เครื่องแรงๆเนี่ยต้องระวังนะครับว่าจะมีผลต่อสุขภาพหรือไม่มีการศึกษาแต่ไม่ชัดเจนว่าทําให้เป็นมะเร็ง ในอเมริกาเนี่ยมีอันหนึ่งคือผ้าห่มผ้าห่มไฟฟ้าเพราะว่าอากาศหนาวใช่ไหมครับก็ไปห่มไฟฟ้าผ้าห่มเสียโดนโดนหน้าอกครับผมมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นเพราะว่าเกิดจากเอเอเอรังสีจากผ้าห่มไฟฟ้าแต่บ้านเราสบายเราร้อนเราเราไม่ใช้ผ้าห่มเลยเราใส่เสื้อผ้าบางๆเพราะฉะนั้นก็เป็นรังสีอีกหลายชนิดที่เราไม่รู้จักแล้วก็อาจจะมีปัญหารังสีอะไรที่เราต้องระวังเจอทุกวันเลยอุลตราไวโอเลต UVB แสงแดดตากแดดเป็นมะเร็งอะไรครับ มะเร็งผิวหนังมะเร็งผิวหนังชนิดไหนหน่ากลัวที่สุดครับมาลิกแนนเมลานโนมามะเร็งเซลล์สีของผิวหนังเกิดจากอุลตราไวโอเลต UVB สําคัญมากเพราะฉะนั้นรังสีเรามีทุกอย่างเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีนะครับอาจจะมีอันตรายคอยหลีกเลี่ยงรังสีเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นคลื่นที่มองไม่เห็นแต่ต้องระวังนะครับพวกนี้รังสีต่อมาสารก่อมะเร็งโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยประเทศ เขาบอกว่าคนที <S <S <an> ่ไปเที่ยวประเทศเกาหลีมากสุดคือคนไทยเพราะกระแสของหนังพอไปเที่ยวเกาหลีไม่แค่นั้นก็มีเคป p ก็ฟังเพลงเกาหลีกินอาหารเกาหลีแล้วกินกิมจิกินเนื้อย่างเวลาย่างเนื้อเนี่ยนะครับย่างตอนที่อุณหภูมิร้อนๆสูงๆสามสี่ร้อยงศาเนี่ยจะเกิดสารแอลเมาติกไฮโดรคาร์บอน นะครับแล้วก็สารพวกนี้เนี่ยก็จะทําให้ตัวเนื้อเนี่กลายเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเดยวไอควันที่ใช้ขึ้นมาเนี่ยพวกทานพวกอะไรเนี่ยก็จะมีสารก่อมะเร็งขึ้นมาอบที่ผิวไอสีดําๆก็เป็นสารก่อมะเร็งพอสารก่อมะเร็งกินเข้าไปปั๊บบวกกับไอเกลือที่ได้มาจากไอ,ไอกิมจิหรือผักหรือจิ้มน้ําจิ้มนั้งหลายเนี่ยก็ทําให้มะเร็งกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้นในประเทศไทยซึ่งผมเจอเยอะนะครับมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยเจอมาเยอะแยะไม่รู้ว่าเป็นกระแสเคป๊อปหรือเปล่าก็ไม่ทราบใครทราบช่วยบอกผมทีนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาดิบจิ้มปลาน้ําซอสเค็ม็เมว่าะถ้าอยากเป็นมะเร็งกินเค็มๆจะได้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารแน่เค็มๆปิ้งๆย่างๆหมกัมกๆดองๆเนี่ยช่วยได้น,นี่คือสารก่อมะเร็งที่อยู่ใกล้ตัวเราจริงๆเรามีสารก่อมะเร็งเยอะแม้แต่ใน็ตึกรรเนี่ยไหมแอสเบสตอสเนี่ยถ้าสํารวจหรือถ้ามีก็ระวังนะครับเพราะว่ามะเร็งเยื่อบุผิวของของปอดเนี่ยรักษายากมากยาที่ใช้ก็มีแค่ตัวเดียวคือเพมีเทคเซค่ะมีใครสงสัยอะไรไหมครับถ้าไม่มีผมจะต่อไปนะครับอันนี้แค่เบสิกคร่าวๆ เรามาดูเรื่องการวินิจฉัยโรคนะครับทีนี้บังเอิญถ้าเกิดเขาโชคร้ายเกิดเป็นมะเร็งคุณหมอก็ทราบก,ก่าตัวร่างกายครับว่าไงครับถ,ถ้าเราไม่ได้ใช้ช้อนกลางกันเป็นประจำเนี่ยจะมีโอกาสติดไหมครับใช้ช้อนถ้าถ้าเราไม่ใช้ช้อนกลางจะเป็นมะเร็งในประเทศจีนญี่ปุ่นนะครับเราจะไม่ใช้ช้อนกลางใช้ตะเกียบคีบกันนะครับทราบไหมครับว่าใช้ตะเกียบคีบเนี่ยจะเป็นมะเร็งอะไรเออ ไวรัสปีไปแล้วสีไม่เยอะหรอกเพราะเชื้อออกจากทำลายมันน้อยมะเร็งกระเพาะอาหารทําไมครับเพราะว่ากระเพาะมะเร็งกระเพาะอาหารเกิดจากเชื้อไวรัสวที่ผมไม่ได้บอกคือเฮอริโคแบคเตอร์ไพโรไรเป็นเชื้อแบคทีเรียพอกินเข้าไปปั๊บเนี่ยมันทนกรดมันจะไปงอกมันจะไปไปทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารพอเป็นแผลในกระเพาะอาหารโอกาสเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารก็5เท่าเขาเชื่อว่าประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นใช่มีมะเร็งกระเพาะอาหารมากที่สุดอันนึงเกิดจากพฤติกรรมของการกินไม่ใช่ช้อนกลาง แล้วก็กินก็ไปจิ้มกินได้เชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลก็กินเข้าไปพอกินเข้าไปปับ๊บโรมนกรเพาะทําให้เป็นแผลเสร็จแล้วกินปิงป้งปิง้งย่างย่างเค็มเ็มก็เลยทําให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นการใช้ช้อนกากอาจจะป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารได้โดยแกการป้องกันการติดเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับกินปลาดิบไอปลา โออิชิปลาโอชิไม่มีนะครับโอชิแปลว่าอร่อยนะเป็นร้านแต่นี้ปลาดิบเนี่ยถ้ากินปลาดิบจะมีอันตรายสุขภาพอะไรบ้างหนึ่งท้องเสียเพราะว่าอาหารทะเลจะมีเชื้อแบคทีเรียแต่นี้ถ้าเป็นปลาดิบอาจจะติดเชื้อได้เชื้อที่สําคัญก็คือพวกเชื้อตระกูลตระตกูลของไอฮิวาชื่อวิบริโอพาราฮิโมไลติทัสมีหมอคนหนึ่งนะครับชอบกินอาหารทะเลมาก ไปสุราษฎร์กินหอยนางรมเป็นกิโลเลยกินเยอะมากชอบมากปรากฏว่าช็อกตายเพราะว่าติดเชื้อวิบริโอพาลาฮิมโรติไลติกัสซึ่เป็นญาติของไอฮิวาเขาเอาเครื่องบินรับส่งมารพตำรวจไม่ทันตายเพราะฉะนั้นอาหารทะเลสดเนี่ยระวังการติดเชื้ออาหารเป็นพิษ แต่อาหารทะเลเนี่ยไม่ทําให้เป็นมะเร็งเพราะว่ามันไม่มีสารก่อมะเร็งในปลาดิบชัดเจนแต่ว่าไอสารที่เกี่ยวข้องเช่นการจิ้นน้ําปลาเยอะให้มันเค็มๆมากินอาจจะทาให้เป็นทำให้เป็นเสริมส่งเสริมมะเร็งกระเพาะอาหารได้แต่ปลาดิบไม่ใช่นะปลาดิบเมื่อกี้มีรูปให้ดูนะครับว่าปลาดิบเนี่ยกินเข้าไปแล้วถ้าเป็นปลาดิบภาคอีสานถ้ามีพยาธิไม้ในตับเนี่ยจะทําให้เป็นมะเร็งในตับได้ครับมะเร็งท่อน้ําดีได้ครับปลาดิบยังทานต่อได้นะครับโออิชิก็โอเคระวังติดเชื้อเชื้อไอเชื้อยาดไอิวานนัเองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจนะครับถ้าถ้าหากว่าคุณหมอสงสัยว่าเอะคนไข้เนี่ยอาจจะมีเลือดออกผิดปกติหรือว่าเวลาปวดท้องปวดท้องเวลาร่วมเพศหรือว่ามีมีก้อนที่ท้องน้อยเนี่ยเขาก็จะมีการ อจตรวจภายใน it, นะครับการตรวจภายในเ so นี่ยผู้หญิงก็ควรจะตรวจทุกคนนะครับในวัยเจริญพันธุ s <S ์เพ like. ื่อจะได้ตรวจสอบมะเร็งปากมดลูกคุณหมอก็จะนิ้วใส่เข้าไปนะครับแล้วก็กดทั้งหน้าเอามือกดหน้าท้องแล้วนิ้วใส่ผมแนะนํานะครับหาหมอตัวเล็กนิ้วเล็กนะครับจะได้ไม่เจ็บหมอตัวโตโตเนี่ยอาจารมโนตัวโตนิ้วใหญ่เนี่ยอย่าไปท่านตรวจนะครับเจ็บมันจะต้องยัดเข้าไปแบบนี้เอานิ้วเล็กๆหน่อยก็แล้วกันนะผู้หญิงก็ได้นิ้วเล็กๆหน่อย ก็กบอกว่าขอคุณหมอนิ้วเล็กเวลาตรวจภายในจะได้เจ็บน้อยหน่อยนะครับแล้วเขาต้องเอาตัวทางปากคีบต่างแล้วก็จะมาขูดตรงปากมัลูกเพื่อเอาไปตรวจแป,ป๊บสเมียว่าเป็นมะเร็งปากมัลูกหรือเปล่าแล้วตรวจตัวนี้จะตรวจมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้ด้วยนะครับเห็นไหมข้างหน้าเป็นกระเพาะปัสสาวะข้างหลังจะมีลำไส้ใหญ่จะตรวจทีอาจจะดูได้หลายอย่างเลยนะครับดูได้ทั้งมงะเร็งช่องคลอดมะเร็งปากมัลูกมะเร็งมดลูกเลยแถมยังดูมะเร็งรังไข่ได้ด้วยนะครับในการตรวจภายในก็มีประโยชน์มากแล้วก็จะมาย้อมดูเซลล์ว่าแป๊บสเมียว่าเป็นยงงงไบ้า อันนี้สอบตรวจก้นนะครับเป็นการตรวจก้นตรวจก้นนี่เราตรวจอะไรครับเอานิ้วใส่ดึงก้นนะครับจะมีท่าท่ากโก่งโค้งท่านอนตะแคงค่าเอานิ้วใส่ก้นนะครับเขาเรียกเล rectal e x a m i n a t i o นตรวจได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงตรวจอะไรครับเวลาจะตรวจตรงนี้ทราบไหมครับเรานิ้วลวงก้นตอมลูกหมากเข้าใจไหมตอมลูกหมากอยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่คนฟังเป็นผู้หญิงไม่รู้ว่าตอมลูกหมากตอมลูกหมากไม่มีไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอวัชพีนะครับแล้วต่อมลูกหมากอยู่ตรงนี้นะครับล,อลอบ้อมรอบท่อปัสสาวะเอานิ้วใหญ่ให้มันในก้นก็คำต่อมลูกหมากได้แต่ว่าคำได้เฉพาะต่อมลูกหมากกรีบหลังเห็นไหมครับกรีบหน้าตรวจไม่ได้นะครับแต่เฉพาะกรีบหลังแล้วเสร็จก็ตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยเสร็จแล้วคุณหมอจะเอ,เอาอุจจาระมาตรวจดูว่ามีเลือดไหมถ้าไ,ไม่เลือดก,ก็สงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งของลำไส้ใหญ่ได้นะครับหลังจากนั้นก็มีการตรวจเลือดนะครับมีการตรวจเลือดซึ่งเราคุ้นเคยละ การตรวจดัดชนีมะเร็งเพื่อจะดูผลเลือดเนี่ยแต่วินิจฉัยมะเร็งได้บางชนิดนะครับเช่นมะเร็งตักนะครับเราตรวจเลือดได้ดูอัลฟาฟีโตโปรตีนหรือว่าการตรวจมะเร็งลูกอัณฑะนะครับก็สามารถตรวจจากการตรวจเลือดได้ทันนีคือการตรวจเลือดนะครับเมื่อไหร่มีเลือดในในในแผ่นสติปันนี้ในอุจจาระแสดงว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารสาเหตุหนึ่งคือเกิดขึ้นจากจากโรคมะเร็งมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้เล็กหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่เรียกว่าฟีคอกอักขาวเลอดเทสสามารถตรวจได้ แต่ถ้าเราอยากจะตรวจให้ได้ผลบวกก็ทําได้ทําไงครับกินเนื้อกินแร่เหล็กมาตรวจจะไปผลเพราะฉะนั้นถ้าจะตรวจอนนี้เนี่ยกรุณางดกินเนื้องดการกินวิตามินแร่เหล็กเพราะเดี๋ยวทำให้เกิดผลบวกลวงทำให้ตกใจโดยใช้เหตุนะต้องหลีกเลี่ยงพวกแร่เหล็กไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตรวจไปแล้วมันจะเป็นจะให้ผลบวกทําให้เราตกใจต้องไปส่องกล้องเสียตังฟรีต่อมาคือการส่องกล้องส่องตรงไหน,ไหนมันไม่รู้ไหนส่องได้หมดหละครับรูแรกคือส่องเข้าไปทางปากใช่ไหมครับ ทางปากก็ส่องเข้าไปได้ดูดููกล่องเสียงดูหลอดอาหารได้หรือไม่ก็ส่องกระเพาะส่องหลอดอาหารส่องลำไส้เรือนี้นะครับส่องก้นก็ได้นะครับนี่ส่องก้นก็ได้ส่องได้หลายรูเลยมีรูส่องได้เยอะแยะเขาเรียกอ n d o s c o ปีส่องเข้าไปเพื่อจะดูว่ามีก้อนไหมถ้ามีก็ตัดเนื้อมาตรวจนะครับถ้าอายุเกิน50ปีเหมือนหน้าตาเหมือนประธานที่ปดีจอร์ดบูสเช่ัหน้าตาคล้ายๆเนี่ยอายุเกิน50ปีก็ควรจะส่องลำไส้10ปีครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีต่งเนื้อตัดออกจะได้ไม่เป็น ถ้าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็ระวังมะเร็งกระเพาะอ,อาหารเป็นหลอดอาหารเจอเยอะในคนไทยเชื้อสายจีนก็อาจจะปรึกษาหมอถ้ามีข้อวงชี้ก็มีการส่องตรวจดูครับอันนี้คือส่องปอดนะครับเรียกบรองโคส s c o p y เข้าสายใส่ทงางปากแล้วก็พอตรงนี้มันจะแยกกันระหว่างหลอดลมกับหลอดอาหารแล้วก็ส่องเข้าไปในปอดเพื่อดูว่ามีเนื้อมะเร็งอยู่ไหมถ้ามีก็ตัดเนื้อมาตรวจเรืยอบรองโคสโคปีในรายที่สงสยัยเช่นไอเป็นเลือดนะครับ หรือว่ามีเอกซเรย์แล้วไปเจอก้อนบริเวณตรงกลางเนี่ยก็สามารถส่งได้นะครับเรียกว่าการวินิจฉัยโดยการส่องกล้องนะแล้วพอเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะเข้าไปตามต่อมน้ําเหลืองหรือจะไปตับไปปอดไปกระดูกนะครับสาเหตุการตายที่สำคี่สาคัญของมะเร็งคือตายจากมะเร็งแพร่กระจายไม่ได้เกิดจากตัวโรคโดยตรงมันกระจายไปอ,อวัยวะที่สําคัญไปตับทําให้ตับวายไปปอดทําให้หายใจล้มเหลวหายใจไม่ออกขึ้นสมองทําให้ชักการควบคุมผิดปกติตายไปส่วนใหญ่ตายจากการแพร่กระจาย อันนี้คือเจาะไขสันหลังเจาะกระไไขสันหลังใครชอบกินกว๋วยเตี๋ยวบ้างครับแถวนี้เจ้าแนะอร่อยสุดครับแถวนี้